ดีโคตรอ่ะ ดีมากอ่ะ โคตรดีอ่ะ อะไรเนี่ย โอ้โห อืม จับได้พันธุ ลาภะ ปุตตะครับ อ่าลาภะออกไปที่สองนะออกวันพฤหัสนะครับพันธุ ลาภะ ปุตตะเห็นไหม ลาภะนะ ลาภะดีอยู่แล้วอ่ะปุตตะออกมาเสริมอีก เออ อืม อะไรยังไงคนวันพฤหัส รอบสัปดาห์นี้จะมีบางคนได้ ของใหญ่ ของใหญ่คืออะไรวะ เออแล้วเนี่ย อ่าอ่าอันหนึ่ง คำว่าของใหญ่คือคือตัวตัวพันธุมันขึ้นมาตอนแรก พันธุเนี่ยมันคือมันคือถ้าเปรียบเทียบเป็นทรัพย์สินเนาะมันคือ อ่า feel feel ของมันโดยรวมก่อนมันคือความมั่นคง ถูกไหม งานเงินหรือว่าอะไรก็ตามหรือสิ่งที่อยากมีอยากได้อยากเป็นน่ะถ้าเป็นพันธุปุ๊บมันจะมันจะเป็นเป็นรูปเป็นร่างเออนั่นแหละมันเป็นสิ่งที่จับต้องได้ พอมันเป็นลาภะหมายความว่ามันคล่องตัว ไอ้ที่ไปไปขอไว้ไปบนไว้ไปดำเนินเรื่องเอาไว้ เออมันจะได้หรือไม่ได้เนี้ยที่มันติดขัดอยู่อ่ะเออมันจะได้อ่ะแต่หมอบอกว่า keyword มันเด้งมาว่าเป็นของใหญ่มันคือว่าของใหญ่ บ้านเหรอหรือว่าอะไรที่ดินไม่รู้อ่ะมันใหญ่อ่ะเออมันเป็นลาภะมันเป็นลาภะที่เป็นพันธุคือเป็นของใหญ่อ่ะ เออ นะเอาแบบนี้ก่อนนะอย่าเพิ่งไปทางหวยนะเอาแบบนี้ก่อนเรื่องของงานก่อนอย่างเช่น ใครที่ทำโปรเจกต์เนาะใครที่เสนองานอะไรอย่างเงี้ยแล้วเออไปเสนอแล้วมันเป็นงานใหญ่ที่ได้มาโอ้โหแม่งแบบคุ้มเลยอยู่ได้ทั้งปีอะไรเงี้ยอ่ะ อ่ะมีเกณฑ์ว่าจะได้ เห็นไหมหรือใครที่ค้าขายอะไรบางอย่างอยู่ก็มีเกณฑ์ของการที่จะมียอดสั่งสั่งอ่ะสินค้าหรือว่าซื้อจากเราอ่ะเป็นที่ล็อตเยอะๆใหญ่ๆพูดง่ายได้ได้แล้วสบายเลยอ่ะ ได้แล้วแกปิดร้านเลยอย่างเงี้ยไม่ต้องไม่ต้องขายอีกเลยอย่างเงี้ยเออมันเป็นเรื่องของเอ่อพันธุนะมันคือสิ่งใหญ่ๆเป็นลาภะ เนาะ แล้วมันมีปุตตะเข้ามา confirm อีกลาภะปุตตะปุตตะมันคือสิ่งใหม่ ก็คืออะไรก็ตามที่เราเริ่มสร้างสรรค์ที่จะทำนั่นแหละอย่างเช่นคิดไปแล้วนะทำไปแล้วนะ นึกออกไหมเออจากเดิมๆอ่ะคิดใหม่ๆทำใหม่ๆไว้แล้วแต่รอผลมันอยู่ตัวปุตตะจะมา confirm ว่าอ่ะในรอบสัปดาห์นี้คนวันอะไรวะพฤหัสเนาะเออก็จะได้ได้อะไรอ่ะ สิ่งที่ไม่ได้คาดฝันอย่างเช่นเราอาจจะหวังไว้แค่นี้แต่ผลที่ประกอบมากลับมาหาเราอ่ะมันจะเกินคาดอ่ะ confirm อ่าครับ ให้ดีมาก ในเรื่องของโชคลาภ ใครที่เล่นหลายๆอย่าง ตามเลขบ้าน และเลขที่อยู่ในบ้านเอาไว้ครับ อย่าลืมนะ เลขบ้านเน้นก่อนพันธุเห็นไหมคือบ้านนะครับคือบ้าน และเลขที่อยู่ในบ้าน เห็นไหมว่าในบ้านประกอบด้วยอะไรบ้างอย่างเช่นสมาชิกในครอบครัว เห็นไหม ถามว่าอ้าวอย่างนี้โอ้โหมันก็เยอะที่หมอเลขเยอะ ก็หมอเชื่อว่าแต่ละคนจะมีเลขประจำตัวที่เป็นเลขเกี่ยวกับบ้านเราอ่ะก็ก็ประจำอยู่แล้วคุณคุณจะซื้อไว้อยู่แล้วว่าอ๋อเลขอายุลูกเลขพศเกิดแม่อะไรอย่างเงี้ยคุณจะซื้อไว้แล้วก็ตามนั้นแหละเอาเท่าเท่าเท่าที่เราซื้อประจำอยู่แล้วมันจะไม่เยอะแต่ยืนยันว่าเลขของคนพฤหัสในรอบนี้อยู่ในบ้านครับ confirm โดยเฉพาะสมาชิกในบ้านที่เป็นเด็กครับ ปุตตะพันธุนะ คำว่าเด็กไม่ใช่เด็กเล็กนะ ปุตตะคือเด็กกว่าเรา อ่าอย่างเช่นเราอาจจะอยู่กับน้องใช่ไหมน้องก็เด็กกว่าเราอายุน้อยกว่าเราเราอาจอยู่กับใครไม่รู้อะแต่เขามีอายุน้อยกว่าเราหรืออยู่ในปกครองของเราทั้งหมดนะครับ confirm นะปุตตะพันธุเมื่อกี้บอกมีลูกบอกเลขได้เข้าสี่ตัว เลี้ยงดีนะเด็กคนนี้ เออนะปุตตะพันธุนะแบบนี้นะโชคลาภมาจากเรื่องของอ่ะบุตรบริวารหรือคนที่อายุน้อยกว่าเราเป็นลูกเป็นหลานได้ให้จับก็ได้และหรือเป็น วี ไอ พี ก็ได้ถ้าใครมีลูกมีหลานนะครับสามารถจุดธูปอธิษฐานถึงก็ได้ครับแบบนี้เลย ใครฝันถึงเด็กฝันว่าอุ้มเด็กอันนี้พิเศษหน่อย ตัวนี้เป็นเรื่องของสภาสภาวะหรือเทพเห็นไหมอ่าเรื่องของ อ่าฝันดีถ้าเป็นฝันฝันดีเห็นไหมเออแล้ว ถ้าใครเฉพาะฝันถึงเด็กเนี่ย